ซันโวโปรแกรมบอลวันนี้วันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ห้าคู่เด็ดประจำวันนี้ครับเลสเตอร์ซิตี้พบนอตติงแฮมฟอเรสต์ต่อศูนย์กำแพง สองจุดห้า เฮดทูเฮดคู่นี้เลสเตอร์ซิตี้ชนะไป หนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สาม ห้านัดล่าสุดเลสเตอร์ซิตี้ชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่ง ห้านัดล่าสุดฟอเรสต์ชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่ง ตัวจริงที่คาดฝั่งเลสเตอร์ซิตี้ก็มีเจมี่วาร์ดี้แมสแฮมเมนเซนจอแดนอายิวและวิลเฟรดเอนดิดีตัวจริงที่คาดฝั่งฟอเรสต์ก็มีคริสวูดแอนโทนีอิลังกาคารัมฮัสซันโอดอยและเจมส์วอร์ดพราวครับสถิติพบกันห้าเกมหลังสุดเจ้าป่าทำได้ดีกว่าเก็บชัยชนะไปถึงสามเกมปัจจุบันเจ้าบ้านเลสเตอร์ฟอร์มดีขึ้นนักเตะกำลังมั่นใจทางด้านทีมเยือนฟอเรสต์ผลตัวหลักมากันเกือบครบแต่จิ้งจอกสยามปีนี้ฟอร์มในบ้านดีแพ้แค่เกมเดียวเชื่อว่ามีสกอร์ให้ดูแน่นอนโอกาสแบ่งแต้มกันไปสูงครับสกอร์ที่คาดเลสเตอร์ซิตี้สองต่อสองนอตติงแฮมฟอเรสต์เอสปันยอนพบเซบียาต่อศูนย์ถึง ศูนย์จุดห้า กำแพง สองถึง สองจุดห้า เฮดทูเฮดคู่นี้เอสปันยอนเสมอสองแพ้สาม ห้านัดล่าสุดเอสปันยอนชนะหนึ่งแพ้สี่ ห้านัดล่าสุดเซบียาชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองตัวจริงที่คาดฝั่งเอสปันยอนก็มีอเลโฮเวลิสคาบีปโดโจเฟกาเดรัสและอันวาโรเตเจโรครับตัวจริงที่คาดฝั่งเซบียาก็มียูเซฟเอ็นเนเซรีลูคัสโอกัมโปสออยานิลันและอันเดรียเปรโดซาครับเอสปันยอนฟอร์ม drop ลงอย่างเห็นได้ชัดแต่อย่างน้อยเกมรุกก็ยังยิงได้แทบทุกนัดเกมนี้มาเจอคู่แข่งที่มาตรฐานสูงกว่าเล็กน้อยอย่างเซบียาเซบียามีผลงานที่ดีกว่าชัดเจนเมื่อพบกับเอสปันยอนครับแต่ทีมเยือนยังไม่สามารถเอาชนะในเกมเยือนฤดูกาลนี้ได้เลยสกอร์ที่คาดเอสปันยอนหนึ่งต่อหนึ่งเซบียาไมนซ์พบโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบักต่อศูนย์ถึง ศูนย์จุดห้า กำแพงสามเฮดทูเฮดคู่นี้ไมนซ์ชนะไปสองเสมอสาม ห้านัดล่าสุดไมนซ์ชนะสองแพ้สาม ห้านัดล่าสุดมึนเช่นกลัดบักชนะสามแพ้สองตัวจริงที่คาดฝั่งไมนซ์ก็มีโจนาธานเบอร์คาร์ซิวานวิทเมอร์นาเดียมอามิรีแม็กซิมไลท์ตัวจริงที่คาดฝั่งมึนเช่นกลัดบักครับมีเควินตูเกอร์ทิมคริสเตียนฟรองโอโนรัสและอาซานเปรยาสถิติการเล่นนอกบ้านที่ย่ำแย่ของมึนเช่นกัดบักณเวลานี้จะไปออกทะเลไปไกลมากครับแต่อย่างไรก็ตามครับไมยังฟอร์มไม่สม่ำเสมอในบ้านเช่นกันและหากพวกเขาชนะก็มีแนวโน้มว่าจะสูสีกันสกอร์ที่คาดใหม่สองต่อหนึ่งโบรุสเซียมึนเช่นกัดบักโตริโนพบโคโมต่อศูนย์กำแพง สองถึง สองจุดห้า เฮดทูเฮดคู่นี้โตริโนชนะไปสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งห่างอาสุดโตริโนชนะหนึ่งแพ้สี่ห้าล่าสุดโคโมชนะไปสองเสมอสองแพ้หนึ่งตัวจริงที่คาดฝั่งโคโมก็มีมิลินโควิซาวิสเมอร์กิมวอชวดาเชอดัมอันโตนิโอซานาเบรียตัวจริงที่คาดฝั่งโคโมก็มีเปเป้เรนาแมทเทียสบาวนาเดอร์ลูคัสดาคุนยาและแอนเดรียสเปลติโตริโนกำลังประสบปัญหาฟอร์มที่ย่ำแย่โดยแพ้ติดต่อกันถึงสี่เกมแม้ว่าพวกเขาจะเริ่มต้นฤดูกาลได้อย่างดีเยี่ยมแต่อาการบาดเจ็บเป็นปัจจัยสำคัญด้านทีมเยือนไม่เพียงแต่ทำผลงานได้ดีในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาเท่านั้นครับแต่การครองบอลและสไตล์การเล่นเกมรุกยังมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นอีกด้วยเกมห้านัดหลังสุดพวกเขาถือว่าทำได้ดีหลังจากเอาชนะอตาลันตาและเฮรัสเวโรนาไปได้สกอร์ที่คาดโตริโนหนึ่งต่อหนึ่งโคโม แรนพบเลออาตอนหนึ่งกำแพง สองจุดห้า เฮดเฮดคู่นี้แรนชนะไปหนึ่งเสมอสองแพ้สอง ห้านัดล่าสุดแรนชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองเช่นกัน ห้านัดล่าสุดดราฟแพ้ห้านัดติดต่อกันครับ ตัวจริงที่คาดฝั่งแรนก็มีสตีฟมองลองดาอลิดูไซดูอโนนกริมเวนโดและเอมินกุยริตัวจริงที่คาดฝั่งเลอาฟก็มีกูเตียยอริสสตีฟเอนกราอองตวนจูจูและอาร์เธอร์เดสมาร์ทเลอาฟอ่อนแอทั้งในด้านการป้องกันและการโจมตีในระหว่างเกมล่าสุดส่งผลให้พวกเขาแพ้รวดห้าเกมติดต่อกันซึ่งเราเชื่อว่าเกมนี้เจ้าบ้านน่าจะเก็บแต้มสูงสุดไปได้แบบไม่ยากมากครับสกอร์ที่คาดแรนสองต่อศูนย์เลอาฟหากชอบและถูกใจโปรดกดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้มาบอลด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ